ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม WASGAMING2311 นะครับ กับเกม Mini World นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน <coughs> ท่านผู้ชมนะครับ โหลดโมเดลนะครับ ไปใส่กับ map ตัวเองนะครับ โอเค เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ โอเคครับ ไปลุยกันเลย ท่านผู้ชมครับ เห็นคำว่าสร้างสรรค์ไหมครับ กดนี่นะครับ หาทรัพยากรนะ นะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับ ให้เราปรับตรงนี้เป็นค้นหาผู้สร้างก็ ID ใครก็ได้ หรือจะไม่ก็สิ่งของอะไรพวกนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม ผมให้แนะนำเป็นสิ่งของนะ แล้วเราก็พิมพ์ไปนะครับ สมมุติเราอยากได้ตัวละครใน Five Nights ก็พิมพ์ว่า Five Nights at Freddy's นะ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาโมเดลอื่นๆมาครับ มาโหลด สมมุติผมถูกใจโมเดลนี้นะฮะ ผมก็โหลดมานะ แล้วก็ดูก่อนนะครับว่ามันจะตีดีอะไรหรือเปล่า พอท่านผู้ชมดูอะไรดีๆเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดมาเลยครับ อันนี้ก็ต้องจำกัดด้วยนะครับ มันวันหนึ่งอ่ะ ก็คือถ้ามันหมดไปแล้วนะครับมันเหลือศูนย์อ่ะ เรากดโหลดไม่ได้นะครับ เราต้องรอพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ โอเค แต่นั่นก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีรูปถูกต้องติ๊กขึ้นมาตรงนี้นะ กดออกเลย แต่สังเกตว่าข้างล่างมันจะมีปุ่มคำว่าใช้นะ เราไม่ต้องกดใช้เลยครับ เรากดออก แล้วเราก็กดเริ่มเกมนะครับ จากนั้นก็หาแมปที่เราเล่นกันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ด้านนี้ พอกดเข้าไปนะ มันจะมีคำว่านักพัฒนาข้างล่างเนี่ย นี่ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนหาโมเดลที่เป็นของเรานะ ที่เราโหลดไปเมื่อกี้ นี่ เจอแล้ว สมมติผมเจอแล้วนะ กดออกไปเลย นี่ผมก็ได้มาแล้วครับ เดฟตี้ แต่อันนี้มันยังเป็นมอนอยู่นะ ผมจะทำเวลาเราปรับเป็นโหมดการเล่นนะครับ แล้วเราตีมันอ่ะ ก็คือมันจะมาทำร้ายเรานะ สมมุติเราอยากต้องการแบบไม่มีเสียงคนป่านะ แล้วก็ต้องการแบบมาเดินมาตีเราเฉยๆอ่ะ แบบเราไม่ต้องทำอะไรมันเลย มันเห็นเราแล้วมันตีเราเลย ให้กดรูปที่มีรูปนี้ครับ แล้วก็กดสิ่งมีชีวิตนะครับ จะเป็นบล็อกหรือไอเทมอะไรก็ได้นะ ผมจะเลือกเป็นสิ่งมีชีวิต ให้กดเพิ่มนะครับ จากนั้นก็เลื่อนอันที่ กดสร้างใหม่นะ กดเพิ่มนะฮะพี่รูปบวกรูปบวก กดเพิ่มฮะ กดแมปปัจจุบันนี่ อันนี้นะ แล้วก็ปรับขนาดตัวได้นะครับท่านผู้ชม นะปกตินะ แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับว่าจะเอาชื่ออะไร แล้วจากนั้นผมก็เลือกลักษณะนะฮะ กดเลือดเอาเลือดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ โจมตีเท่าไหร่ ความเร็วเร็วไหมอ่ะเร็วมากอะไรพวกนี้ ความหิวนี่ไม่ต้องไปปรับก็ได้ครับ จากนั้นกดระยะโจมตีก็ได้ครับ หรือมันจะค่ายสิ่งมีชีวิตทีมแดงทีมฟ้าอะไรนะ ก็ตั้งได้ ระยะโจมตีก็เราสามารถตั้งได้ครับว่าเอาไกลหรือเอาใกล้ ส่วนตัวผมจะเอาใกล้สุดเลยนะ สุดท้าย บริเวณ วิสุทธัศน์วิสัยก็มันเห็นเราไกลไงผมจะเอาไกลสุดเลยนะ ต่อไปอันนี้สำคัญเลยครับ โจมตีหรือไม่ กดโจมตีเลยฮะ จากนั้นมันก็จะมีคำว่าประเภทโจมตีนะ เอาใกล้ไหมผมจะเอาไกลหรือระเบิดอ่ะผมเอาใกล้ หมวดโจมตีโจมตีแบบ ถูกกระทำนะ ผมจะเอาเป็นโจมตีก่อนนะ สิ่งมีชีวิตโจมตีด้วยเอฟเฟกต์เราก็สามารถเอาเอฟเฟกต์อื่นมาได้นะ ต่อไปลักษณะการโจมตีก็ อันนี้ผมไม่ get นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับ ต่อไปขั้นสูงนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเอกลักษณ์ได้นะ ว่ามันจะตีใคร มันจะ เห็นอะไรพวกนี้นะ สมมุติผมจะเห็นว่า อ่ะ มันจะชอบนอน นอนกี่ชั่วโมง นอนที่ไหนล่ะ อ่ะ ผมจะให้มัน นอนที่ มันมีบล็อกไหมนะ มันมีบล็อกไหมนะ อ่ะได้ให้ผมเลือกก่อนนะ จากนั้นแล้วครับ เรากดบันทึกแล้วกลับ แล้วก็กดติ๊กแล้วมันจะ แล้วให้เรากดข้างบนนะเป็นสีเหลืองๆแล้วมันก็จะเป็นรูปติ๊กนะ กดเพิ่ม แล้วก็กดเข้าสู่เกมนะครับ หรือไม่เท่าไหร่จะลบก็ ลบได้ ลบมันออกจากเกมก็ได้ โอเคครับ จากนั้นก็กดเข้าสู่เกมใหม่ แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ จากนั้นก็มาที่ นักพัฒนา นี่ครับ มันจะเป็นรูปสีแดงแล้ว ฉากหลังมันจะเป็นสีเหลือง นั่นแหละครับ ตัวที่เราออกแบบ เอามาเลยครับ นี่ อ่ะ สังเกตได้ว่าไม่มีเสียงไอคนป่าแล้วนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดการเล่น อันนี้มันมาหาเราเลยครับ แค่นี้ครับ ง่ายมากเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย see you again next time เจอกันใหม่ เว้ยไม่ไม่ไม่ บ๊ายบาย ไม่ตายไม่ตายไปเลย โอเคครับ บ๊ายบาย